Standard ทั่วไปเล่นเกมแล้วเจอสัตว์ประหลาดแบบนี้นะ ด้านนี้นะ โอ้โห นี่นะ ยิงตายทีเดียวก็ตายแล้ว มาทางด้านนี้ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย คุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาที่รายการเอาไหม by AV Value เช่นเคยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ครับผมเรามาในช่วงรู้ก่อนซื้อนะครับผมก่อนที่เราจะไปลดหนักนะครับผมในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ขอมอบหรือว่าแชร์นะครับผมความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือทีวีนะครับเราก็จัดให้คุณนะฮะวันนี้ฮะต้องบอกว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยนะ มีคนถามมาว่าเฮ้ยเราได้ให้ความรู้ด้านของทาง OLED ไปแล้ว แต่ว่าเขาบอกว่างบไม่พอครับผมเขาถามว่ารุ่นไหนเนี่ยสามารถที่จะ ให้คุณภาพเนี่ยใกล้เคียง กับ OLED ที่ถือว่าเป็น top เลยนะ เพราะว่า OLED เนี่ยมันเป็น สารต่างๆใช่ไหมมันเป็นฟิล์มที่แบบว่าเรียงซ้อนกัน มันทำให้เจ้าตัว OLED เนี่ยมีแสงในตัวเอง เปล่งแสงเปล่งสีออกมาจากตัวเองได้ อันนั้นนะคือ top ละนะครับผม แต่มีรุ่นไหนไหมนะคุณผู้ชมถามมาว่าสามารถที่จะโอ้โห เกือบจะเทียบชั้นได้เป็นเหมือนพระรองก็ได้นะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เกือบจะเทียบชั้นเจ้า OLED ได้นะฮะวันนี้นะฮะเลยจัดมาครับผมกับชื่อตอนที่ว่า Premium LCD นั่นเองนะฮะพูดถึง LCD มีเยอะมากมายเลยนะครับผมบนโลกใบนี้มีหลายยี่ห้อนะฮะแต่ครับผม Premium LCD เนี่ยเราคัดมานะฮะ3เฉพาะ 3 ของ 3 แบรนด์ดังๆเท่านั้น 3 แบรนด์ใหญ่ๆเท่านั้นนะฮะที่เขามีเทคโนโลยีที่ทำให้จอ LCD เนี่ยนะที่ยังไม่ถึง OLED เนี่ยนะ ถือว่าเป็นพรีเมียมจะเป็นเทคโนโลยีอะไรนะฮะมาที่เจ้าแบรนด์แรกเลยครับ LG ครับผมกับ NanoCell นี่ฮะ NanoCell นะฮะเป็นทีวีนะฮะที่ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นอนุภาคนาโนนะฮะเล็กๆๆๆนะฮะอนุภาคเหล่านี้นะฮะมีขนาดเท่าไหร่ครับผมนี่ครับ เขาบอกว่านะฮะนี่เมื่อเราซูมเข้าไปในไม้บรรทัดแล้วนะ1เซนติเมตรนะครับผม1เซนติเมตรเนี่ย เท่ากับ10ล้านนาโนเมตรโอ้โหนะฮะมันเล็กมากๆและไอความเล็กเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมมันช่วยในการกรองแสงกรองสีต่างๆที่ไม่บริสุทธิ์ออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นฮะเดี๋ยวมาดูภาพกันนะครับผม นี่ภาพเคลื่อนไหวปุ๊บนะฮะเวลาแสงที่ไม่บริสุทธิ์นะมันออกมาฮะมันเจอนาโนเซลล์ใช่ไหมฮะปุ๊บนะฮะถูกกรองมานะฮะมันก็จะเป็นแสงที่สีที่แบบบริสุทธิ์จริงๆนะฮะแล้วก็ความละเอียดเนี่ยระดับนาโนกันเลยทีเดียวภาพก็จะสดน่าดูขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นนะฮะเมื่อพูดถึงเรื่องสีแล้วนะฮะเรื่องของแสงเรื่องของการ dim แสงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่โอ้โหอดพูดถึงไม่ได้นะฮะเพราะว่ารุ่นเก่าๆครับผมเป็นแบบ Edge นะฮะ LCD รุ่นเก่าๆเนี่ยฮะมันเป็นแบบ Edge ก็คือแสงมันจะมาจากตรงขอบๆใช่ไหมฮะเวลาดูภาพพระจันทร์เนี่ยฮะมันติดปื้นหมดเลยนะฮะเป็นแสงฮะติดมากับนี่ไม่ใช่เงาพระจันทร์นะฮะแต่มันเป็นแสงของตัวขอบนะฮะเป็น แสงไฟ LED นะฮะจากขอบนะฮะ แต่ครับผม NanoCell นะฮะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะฮะรุ่นท็อปๆนะของ NanoCell ที่ชื่อว่า Full Array Dimming Pro นะครับผมที่ช่วยนะฮะปรับปรุงนะฮะคือเขาเนี่ยแทนที่จะเป็นlocal นะฮะ หรือว่าจะเป็น Edge LED นะฮะเขาเป็นแบบว่าโอ้โห Full Array เลยนะฮะซึ่งมันจะแบบค่อนข้างละเอียดมากๆนะฮะเป็นเหมือนหลอดเล็กๆๆๆถี่มากๆนะครับผมอยู่ข้างหลังด้านหลังจอนะครับผมเมื่อแสงส่องออกมาแล้วเนี่ยมันก็สามารถในการที่จะ control ได้ว่าจะหรี่ตรงไหนนะฮะอาจจะไม่สนิทนะฮะคือมันไม่เท่า OLED อยู่แล้วแหละแต่มันถือว่าโอ้โหหรี่ได้แบบโอ้โหค่อนข้างจะสนิทค่อนข้างจะเนียนตาเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็คือเหตุผลนะฮะที่ทำไมนะฮะเราเห็นนะฮะดวงจันทร์นะฮะอย่างนี้ฮะเวลาสว่างก็สว่างจ้าส่วนภาพพื้นหลัง background เนี่ยก็จะมืดดำสนิทนะฮะให้ภาพที่สมจริงยิ่งขึ้นครับผม นอกจากนั้นนะฮะนี่ฮะมาอธิบายฮะก็คือนี่ฮะเขาทำให้เห็นชัดเจนเลยฮะคือเวลา dimming ของเขาเนี่ยนะฮะนาโนเนี่ยมัน dimming แบบ nano black จริงๆมันใช้ NanoCell เนี่ยในการ dim เนี่ยทำให้ภาพเนี่ยมัน มืดเกือบสนิทเลยนะฮะเทียบกับรุ่นเก่านี่คือกินขาดกันเลยทีเดียวครับ ทีนี้นะฮะทางฝั่งของคนที่ชอบเล่นเกมกันบ้างนะครับแหมนี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมมีเขาได้ไง โอ้โหมาขอหลบก่อนขอหลบก่อนหลบไปทางด้านทางนี้ก่อนเฮ้ยโหนะไม่น่ากลัวเลยคุณผู้ชม standard ทั่วไปเล่นเกมแล้วเจอสัตว์ประหลาดแบบนี้นะด้านนี้นะโอ้โหนี่นะยิงตายทีเดียวก็ตายแล้วมาทางด้านนี้เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ไม่นะโอ้โหนี่คุณผู้ชม ต้องบอกว่านะมันมีกลุ่มนะฮะที่เรียกว่า HDR Gaming Interest Group นะครับผมเวลาเล่นเกมต่างๆนะอย่างเช่นเกมยิงกันนะฮะมาดูภาพต่อมาฮะ นี่ฮะเครื่องบินนะฮะเครื่องบินรบต่างๆบินยิงกันนะเห็น missile เห็นภาพต่างๆนะผมโหมันสดจริงๆนะฮะบางคนเล่นนะฮะโหไม่สะใจนะฮะเห็นภาพแล้วมันไม่สดโอ้ยกระสุนก็อะไรก็ไม่รู้นะสีไม่สดเลยนะฮะหมอกก็อะไรก็ไม่รู้เฟี้ยงจอยทิ้งเลยนะฮะโหนะฮะอย่าทำนะอย่าทำนะฮะซื้อ NanoCell ดีกว่านะฮะ นะครับผมนอกจากนั้นแล้วนะฮะภาพที่ออกมานะคุณผู้ชมถ้าเราไปถ่ายภาพเอามาขึ้นหน้าจอเนี่ยนะหรือดูหนังเห็นชัดเจนเลยฮะ NanoCell กับไม่มี NanoCell ภาพมันจะถูกกรองให้มีความบริสุทธิ์นะฮะเป็นสีที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับเป็นยองใยเลยทีเดียวออกมาก็จะเป็นแบบซ้ายกับขวานี่ฮะโอ้โหนี่ยิ่งเห็นแสงเนี่ยบทจะสว่างเนี่ยมันสว่างแบบสว่างจ้าจ้าโดยแบบไม่จางด้วยนะครับผมจ้าไม่จาง นะฮะ โผล่มาในด้านของ Samsung กันบ้างนะครับผมไม่น้อยหน้าเลยนะครับผมเข็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า QLED นะฮะมากับจอ LCD ทำให้มันเกิดความเป็นพรีเมียมนั่นเองนะฮะ QLED คืออะไรครับ QLED นะฮะเป็น quantum dot นะเป็นอนุภาคควอนตัมเล็กๆนะอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เล็กๆนะครับผมขนาดนะฮะนี่เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงนาโนใช่ไหมนี่2ถึง10 นาโนเมตรเท่านั้นนะครับผมถือว่าเล็กมากๆเลย ซึ่งอนุภาคเล็กๆ เหล่านี้เนี่ยใช้ทำอะไรฮะมาดูกันนะฮะนี่เวลาแสงนะฮะมันกระทบนะฮะอนุภาคเหล่านี้นะฮะที่อยู่ในหลอดที่อยู่ในขวดเหล่านี้นะฮะมันก็จะเรืองแสงออกมาครับทำให้เกิดสีสันที่ฉูดฉาดสวยงดงามสมจริงกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะก็คือขนาดของมันนะฮะผม ไม่เท่าไหร่ครับ 2.5 นาโนเมตรนะถือว่าเล็กมากๆครับคุณผู้ชม และนะฮะมาดูกันครับผมนี่นะฮะทางด้านนี้นะฮะกับทางด้านนี้โอ้โหสองด้านนี้นะด้านนี้นะน่าจะเกิดไฟป่าเกิดขึ้นนะฮะต้องขอ เรียรายเงินบริจาคนะฮะเดี๋ยวผมจะทำออนไลน์ฮะนะฮะแบบว่าเป็น life coach นะฮะ <laughs> นะส่วนด้านนี้นะฮะ เป็นสีที่แบบสดจริงๆนะจากเทคโนโลยีของ QLED เขาเลยฮะเห็นป่าแล้วโอ้โหมีหลายสีนะฮะ นี่ฮะมีทั้งสีเขียวนะฮะสีส้มต่างๆนะฮะก็แสดงออกมาได้สมจริงเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะฮะกับเทคโนโลยีควอนตัม HDR นะฮะดูทางด้านนี้ฮะนี่ฮะเห็น reflection ต่างๆนะเห็นตัวแสงนะที่ทอลงมานะฮะแต่ด้านนี้ครับโอ้โหดูไม่รู้เลยครับว่าเป็นพระอาทิตย์นะไม่รู้เลยว่าโอ้โหฟางมันก็ไม่ละเอียดนะฮะแสงสะท้อนมันก็ไม่ค่อยสดใสนะฮะนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ย ทางฝั่งของ Quantum Dot เนี่ยนะถึงได้รับการชูนะเดี๋ยวนี้หลังๆเนี่ยคือ Samsung เนี่ยเขาไม่ได้ชูตัว OLED มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะเขาชูตัว QLED เนี่ยนะก็แสดงว่ามันมีของดีนะฮะสิ่งที่เขาชูขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ดูพรีเมียมขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนะครับผมในด้านของการ dim แสงนะฮะทาง NanoCell เนี่ยนะเขาก็มีนะของ LG ก็เป็น Nano Dimming ใช่ไหมฮะเป็น Nano Black นะฮะทางฝั่งของ Samsung ก็ไม่น้อยหน้าฮะดูครับผมคุณเต่านะฮะนี่ฮะเขาใช้เทคโนโลยีนะฮะที่เรียกว่า Direct Full Array Dimming นะครับผมซึ่งเป็นการแบบโอ้โหนี่เป็นจุดๆๆๆๆเหมือนกันนะฮะคือว่ามันเล็กมากๆเลยนะแล้วเวลาปล่อยแสงออกมานะมันจะมีความ dim ได้แบบหรี่แสงได้เป็นจุดๆๆละเอียดค่อนข้างสูงนะฮะดูอย่างเต่านะฮะคุณเต่านะฮะอายุ100 กว่าปีนะฮะผมดูAnimal Planet นะ Animal Planet นะฮะข้างบนเนี่ยก็จะสว่างสว่างเป็นผิวน้ำใช่ไหมพอลงลึกมานะฮะเจอเต่านะฮะก็จะค่อนข้างจะ dark นิดนึงพอลงมานะฮะก็ค่อนข้างมืดอีกนะฮะก็คือเป็นใต้ทะเลก้นทะเลลึกแล้วนะฮะซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้การดูภาพต่างๆเนี่ยความสว่างความมืดเนี่ยมันโอ้โหดูแล้วแบบว่าสมจริงมากเลยนะฮะ ทีนี้ฮะขอมา spoil นิดหน่อยนะฮะเมื่อกี้พูดถึง QLED ไปแล้วนะฮะ นี่ฮะทางซัมซุงครับผมเขากระซิบบอกนะฮะกระซิบบอกผมเองนี่แหละโทรจิตมาบอกนะฮะว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาจะทำเป็น QLED นะฮะที่มี backlight นะฮะที่เป็น OLED สีฟ้านั่นเองนะครับผมโอ้โหก็คือใช้ OLED เนี่ยนะ OLED จริงๆเลยนะสีฟ้าเนี่ยนะยิงขึ้นมานะผ่าน quantum dot ต่างๆนะเป็นเหมือนเป็นลูกผสมนะฮะระหว่างเจ้าตัว OLED นะครับผมกับ quantum dot นะฮะจะเป็นยังไงนะฮะก็ต้องรอติดตามกันอันนี้เป็นแค่คอนเซปต์นะก็เอามาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังครับ พูดถึง NanoCell พูดถึง QLED ไปแล้ว คราวนี้ครับคุณผู้ชมมาดูทางฝั่ง Sony ไม่น้อยหน้าไม่แพ้ใครเลยครับเพราะว่าสีของเขานะฮะมีเป็นล้านล้านเฉดสีกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Triluminos ครับ Triluminos คืออะไรก่อนอื่นนะฮะต้องขอบอกก่อนนะฮะนี่คือตาของคนเรานะฮะมองเห็นสิ่งต่างๆได้โหครบถ้วนสีนะฮะได้ครบทุกเฉดสีเลยทีเดียวนะครับเป็นล้านล้านเฉดสีเลยแล้วก็นะฮะเทคโนโลยีที่เรียกว่าทันสมัยที่สุดตอนนี้คือ Rec 2020 นะฮะซึ่งก็มองเห็นสีที่ค่อนข้างจะครบถ้วนนะฮะแต่ยังไม่ครบเท่าตาคนนะ Rec 709 นะฮะคือเทคโนโลยีปัจจุบันครับผมที่มันยังมองสีต่างๆเนี่ยก็ได้เยอะมากแล้วนะแต่ก็ยังจำกัดอยู่ดีครับผมทีนี้ครับผมทาง Sony นะฮะเขาก็เลยคิดค้นนะฮะเทคโนโลยีนะฮะ Triluminos ขึ้นมานะฮะ Triluminos นะฮะนี่ฮะสีสดเลยฮะเขียวฟ้านะฮะแล้วก็แดงฮะ Triluminos คืออะไรนะฮะผม Triluminos มีคอนเซปต์ยังไงต้องขออธิบายง่ายๆอย่างนี้คุณผู้ชม ตอนเด็กๆนี่ฮะบางทีนะผมนะชอบวาดนะฮะสีไม้ระบายน้ำมีสีอยู่12สีพอโดนเพื่อนแย่งไปนะโอ้โหแทบจะร้องไห้นะฮะ แต่ครับผมอาทิตย์ต่อมาผมเลยซื้อเป็น50กว่าสีเลยฮะก็โดนอีกฮะโดนดอยไปอีกอาทิตย์ต่อมาเลยซื้อเป็น100สีเลยนะฮะทีวีก็เช่นกันนะฮะเขาต้องการให้มีเฉดสีเยอะๆเนี่ย Triluminos ก็เลยเพิ่มครับผมจากสีเนี่ยที่มีจำกัดเนี่ยมาทางด้านนี้โหมีเยอะมากเลยนะฮะมีดินสอสีเป็นโอ้โหล้านล้านแท่งเลยก็ว่าได้นะฮะนี่คือเปรียบเทียบง่ายๆนะฮะกับคอนเซปต์ของ Triluminos นะก็คือเป็นดินสอสีนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับสีที่ออกมานะมันจะมีความสมจริงยิ่งขึ้นนะฮะตึกรามบ้านช่องต่างๆนะฮะมันจะได้รับการโอ้โหเรียกว่าประมวลผลด้วยนะฮะมาดูภาพต่อมาเลยฮะ เวลาประมวลผลเนี่ยนะฮะนอกจากเรื่องของสีที่สดใสแล้วนะฮะเขายังคำนึงถึงประสบการณ์ของโซนี่ด้วยนะโซนี่เรียกว่ามีประสบการณ์ด้านอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์ด้านภาพถ่ายค่อนข้างเยอะเขาเลยเก็บ Data ที่เป็น Big Data ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วเอามาวิเคราะห์ครับผมในเทคโนโลยีที่เรียกว่า 4K X Reality Pro นั่นเองนะฮะซึ่งเขาก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยเนี่ยนะฮะถ้าเป็นแบบว่าผนังแบบนี้นะมันควรจะสีประมาณไหนนะฮะมันควรจะมีลวดลาย texture นะฮะความแบบเฉดสีต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะฮะมันจะไม่ดูเป็นปื้นเดียวไปนะมันจะดูมีแบบรายละเอียดนะฮะซึ่งเหล่านี้นะก็คือเทคโนโลยีการวิเคราะห์ภาพของทางโซนี่นั่นเอง นี่ฮะเรามาเปรียบเทียบกันเลยครับนี่ข้างบนนะฮะดูสว่างสดใสเฉดสีต่างๆนะข้างล่างก็จะออกแบบว่ามนๆหน่อยดูออกแบบเฮ้ยมันไม่ค่อยชัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ฮะคุณ นี่ฮะเป็นคุณยายนะฮะแล้วก็หลานนะฮะอุ้มลูกมานะฮะนี่ RGB ครบถ้วนเลยนะคุณผู้ชมนี่ทั้งเขียวทั้งแดงทั้งน้ำเงินนะโหครบจริงๆนี่ก็คือเป็นภาพทะเลนะครับเป็นสีน้ำเงินนะฮะอ่ะนี่ความรักสดใสของวัยรุ่นครับผมมาปุ๊บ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 มาเริ่มแก่ตัวแล้วนะฮะแต่ก็ยังเป็นรักแท้อยู่นี่เองเพราะฉะนั้นเนี่ยสีเนี่ยก็เป็นสีแท้เช่นกันนะครับผมแม่ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม รักแท้กับสีแท้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย โซนี่เนี่ยเขาคำนึงนะฮะสีแดงเนี่ยไม่ใช่มีแค่สีเดียวนะฮะมันมีเป็นโหหลายๆเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านสีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคุณจะมาบอกโหสีแดงเนี่ยแบบนี้นะรักแท้ไม่ได้ทุกสีแดงเนี่ยมันประกอบเป็นกุหลาบมอบแก่คุณนะไม่ว่ากี่ปีกี่ปีเนี่ยนะฮะไม่ว่ามันจะเป็นแบบสดใสนะฮะหรือผ่านไปแล้วนะฮะเป็นโอ้โหนี่เป็น10ปีนะฮะมันก็ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจนอกจากนั้นแล้วนะฮะตะกี้มีพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีสีต่างๆมาก็พอสังเขปแล้วคร่าวๆกันแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมบางท่านถามมาอีกนะว่าโหทีวีเนี่ยนะที่บอก3รุ่นเมื่อสักครู่นี้นะมันก็น่าสนใจนะแต่ละรุ่นก็มีแบบว่าโอ้โหเทคโนโลยีสีที่ออกมาแข่งขันกันอย่างฉูดฉาดกันเลยทีเดียว แต่ครับผมถ้ามีงบแค่ 30,000 บาทนะฮะวันนี้เราตั้งโจทย์เลยงบ 30,000 ซื้อรุ่นอะไรได้บ้างมาดูกันครับ นี่นะฮะทางขวามือของผมนะฮะ LG Nano Cell นะฮะคุณสามารถซื้อนะฮะรุ่น 55 นิ้วนะฮะ Nano 86 ได้นะครับ ต่อมาครับผม Samsung คุณสามารถซื้อรุ่น 55 นิ้วนะฮะรุ่น Q70T ได้นะฮะแล้วไม่น้อยหน้าไปกว่าใครนะฮะ Sony นะฮะคุณสามารถนะซื้อเป็น 65 นิ้วเพิ่มมาอีก 10 นิ้วได้เลยนะครับผมมี Triluminos ด้วยนะฮะรุ่น X7500H ทีนี้เนี่ยมาดูราคากันนะครับผมว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมเริ่มที่ตัวของ LG นะครับผมเกือบ 30,000 นะฮะแต่มีทอนอีก 10 บาทนะครับผม 29,990 บาทนะฮะอันนี้คือราคาศูนย์นะฮะยังไม่รวมโปรต่างๆนะครับ Samsung ครับผมเป็น QLED นะครับผม 55 นิ้วเนี่ยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะราคาเท่ากันเลยนะฮะ 29,990 บาทนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อนครับแต่เดี๋ยวก่อนโซนี่โอ้โหราคานะ65 นิ้วเนี่ยเป็นมิตรอย่างยิ่ง 26,000 มีทอนอีก 10 บาทครับ 9,990 บาทนั่นเอง บางคนบอกว่าเฮ้ยซื้อโซนี่ดีกว่าไหมถูกกว่าด้วยจอใหญ่กว่าด้วย สีก็โอเค แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมนะเรามีเกณฑ์ต่างๆมา head to head กันประกบกันเลยว่าแต่ละแบบเนี่ยอันไหนที่เหมาะแก่คุณผู้ชมมากกว่ากัน มาดูกันครับ เทคโนโลยีภาพนะครับผมของ LG เนี่ยนะฮะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือ NanoCell ส่วนของ Samsung เป็น OLED นะครับผมและนะฮะ Triluminos ของ Sony นั่นเอง ต่อมาครับผมเกณฑ์ต่อมาครับ Processor นะ Processor ที่สำคัญนะเป็นการประมวลผลภาพที่จะออกมานั่นเองนะครับผมถ้าเป็นของ LG นะครับผม Alpha 7 Generation ที่ 3 แล้วนะช่วยในการประมวลภาพ 4K ต่างๆนี้ให้ออกมาสมจริงยิ่งขึ้นนะด้วย AI นั่นเองนะฮะต่อมาครับผมทางฝั่งของ Samsung นะฮะก็มีชิปประมวลผลเช่นกันนะฮะ 4K Quantum Processor นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ Sony ครับไม่น้อยหน้าครับ Sony X1 นะฮะเป็น AI อัจฉริยะนะฮะประมวลผลภาพ 4K เนี่ยที่ทำงานร่วมกับ Triluminos ด้วยร่วมกับX-Reality Pro ด้วย ในด้านของการ dim แสงนะครับผมทางด้านของ LG นะก็จะเป็นในส่วนของ local dimming คือมันยังไม่ถึง full array นะ local dimming ก็คือเป็นจุดๆนะฮะเลือกที่จะ dim เป็นจุดเป็นจุดไปนะฮะ Samsung ก็เช่นกันนะฮะเลือกที่จะ dim เป็นจุดเป็นจุด แต่ทีนี้ฮะต้องบอกว่าบางทีเนี่ยจุดที่เขาเลือก dim เนี่ยนะของเจ้า local dimming เนี่ยมันเรียกว่ามันยังไม่ละเอียดพอ บางทีพระจันทร์เนี่ยนะ เลือกที่จะเปิดพระจันทร์ให้สว่างใช่ไหมคุณผู้ชม แต่บางทีมีเรือลำน้อยๆนะวิ่งไกลๆอยู่เห็นนะมีแสงนะเรือมีแสง แต่บางทีนะเราไม่เห็นแสงนั้น เพราะว่ามันเลือก dimming ได้ไม่ครบถ้วนนะไม่ละเอียด แต่ฮะทางฝั่งของ Sony นะเขาใช้ frame dimming เลย คือในเฟรมนั้นน่ะสมมุติคุณ stop ภาพไว้นะ ในเฟรมนั้นน่ะมีเรือลำเล็กๆ มีแสงใช่ไหมเขาก็จะทำให้คุณได้เห็นแสงในเรือด้วยนะไม่ข้ามทุกรายละเอียด ถือว่าตรงนี้เนี่ยโอ้โหกินขาดเลยจริงๆนะสำหรับเรื่องของ dimming ของทาง Sony เขานะฮะ ต่อมาครับผม Upscale นะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ Upscale ได้หมดนะฮะเริ่มจากของทางฝั่งของ LG นะครับสามารถ Upscale เป็นตัว 4K ได้นะฮะสมมุติคุณไม่มีภาพที่เป็น 4K คุณมี 720 หรือ 1080 นะฮะก็สามารถที่จะ Upscale ได้นะครับผม ต่อมานะครับผมทางด้านนี้ นี่ Samsung นะฮะ QLED ก็มีเช่นกันนะฮะและที่สำคัญครับคุณผู้ชม Upscale นะครับผมของ Sony นะฮะเขามีเทคโนโลยีนะฮะที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเป็น X Reality Pro นั่นเองนะฮะซึ่งทำให้การ Upscale ของภาพเนี่ยสมจริงยิ่งขึ้นจาก AI และอัลกอริทึม พูดถึงเรื่องรีโมทคอนโทรลครับ ไม่มีรีโมทนะฮะ โอ้โห ต้องเอื้อมมือนะเอื้อมมือไปกดนะฮะ เพราะฉะนั้นฮะรีโมทเป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะฮะในการเลือกซื้อนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยโซนี่โอ้โหฟังดูแล้วฟังดูดีใช่ไหม อ่ะทีนี้ฮะขอให้ภาษี LG บ้างนะฮะในด้านของรีโมทคอนโทรลนั่นเองนะฮะเขาเป็นแบบว่าโอ้ smart remote เลยเขาเรียกรีโมทของเขาว่า Magic Remote นะฮะก็ทำงานร่วมกับ AI ThinQ นะฮะซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะฮะเอกสิทธิ์เฉพาะของ LG เลย คุณสามารถสั่งการด้วยเสียงได้แล้วก็ที่สำคัญมี cursor ด้วยนะฮะเหมือนลากเมาส์ในคอมเลยนะฮะก็จะง่ายต่อการใช้งานนั่นเอง Samsung ครับผมนะก็จะเป็นของ One Remote นะครับผมซึ่งทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยมินิมอลมากขึ้นนะฮะแล้วก็ทางฝั่งของ Sony นะครับผมคุณก็นี่ฮะดูฮะ Sony นะฮะ ก็มีปุ่ม Netflix ด้วยนะฮะ Netflix นี้นะฮะไม่ได้มาเพราะว่าโชคช่วยนะฮะแต่เป็นปุ่มที่เขาบอกว่า Netflix recommend ก็คือว่า Netflix อะมองดูแล้วว่าเฮ้ยกดแป๊บเดียวไม่กี่วิ3วิเนี่ยสามารถเข้าสู่โปรแกรม Netflix ได้อย่างโห ลื่นไหลเลยทีเดียวนะฮะ
ฟังเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกกันไปแล้วนะฮะ คราวนี้มาดูข้างในกันบ้างครับ เริ่มที่เทคโนโลยีภาพ LG 55 นิ้ว Nano 86 นะฮะ ใช้เทคโนโลยี Nano Cell ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ มันจะช่วยในการกรองสีที่ไม่บริสุทธิ์ออกไปนะฮะ คุณจึงเห็นสีที่ค่อนข้างชัดเจนนะฮะ ต่อมานะฮะ เป็นผู้ท้าชิงความสดใสของสีนะฮะ ก็คือ Samsung 55 นิ้ว Q70T นั่นเองนะฮะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีควอนตัม LED หรือ QLED นั่นเองนะฮะ ที่เราเรียกกันนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงความหลากหลายของสีแล้วนะฮะ ก็คงสู้ Sony Triluminos ไม่ได้แน่ๆเลยนะฮะ เพราะ Triluminos เนี่ยเขามีการพัฒนาเฉดสีนะฮะให้สมจริงยิ่งขึ้นนะฮะ เสมือนกับว่าเรามีดินสอสีเนี่ยหนึ่งสีอย่างเช่นสีแดงเนี่ยมีแดงหลายเฉดเลยนะฮะ ทั้งแดงเข้มแดงอ่อน แดงไปทางส้มๆ แดงไปทางขาวๆนิดหน่อยนะฮะ ก็มีให้เลือกครบครันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการแสดงผลออกมาเนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำและเป็นธรรมชาติครับ เรื่องต่อมานะฮะ เทคโนโลยีเสียงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้นี่เสียงกระหึ่มสมจริงกันจริงๆเลยนะครับผม เริ่มที่ LG 55 Nano 86 เนี่ยนะครับ แล้วก็ Samsung QLED 55 Q70T มีระบบรองรับ Dolby Atmos แหมมาจากทางด้านบนเลยนะฮะ Dolby Atmos นี่โอ้โห เวลายิงเสียงนะ เหมือนมีเฮลิคอปเตอร์บินข้างบนเลยนะฮะ DTS-X นะฮะ คู่แข่งก็ไม่น้อยหน้าเลยนะฮะ DTS HD ก็มีนะฮะ หรือว่าคุณผู้ชมจะฟังเสียงเป็น Surround 5.1 นะครับผมก็มีทั้ง Dolby แล้วก็ DTS นะครับผม ด้านของ Sony นะฮะ ก็จะเป็นของ Dolby Audio นะครับผม แล้วก็ DTS แบบ HD ก็คือยังเป็นแบบ Stereo อยู่นะครับ ซ้ายขวาอยู่ ทีนี้มาดูเรื่องของการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ LG 55 นิ้ว Nano 86 เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ 5.0 ได้นะฮะใหม่ล่าสุดเลย HDMI ได้ 4 พอร์ตนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นเป็น ARC USB ได้ 3 พอร์ตนะฮะนอกจากนั้นแล้วนะฮะยังสามารถที่จะเล่นมือถือนะฮะไปบนจอใหญ่ได้นะฮะเชื่อมต่อ Apple AirPlay 2 ได้ Screen Mirroring ก็ได้นะครับผมและก็ ThinQ ครับแน่นอนครับ AI ThinQ เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับเจ้า Magic Remote ได้ Google Assistant นะฮะสำหรับใครที่ต้องการต่อเป็นแบบ Smart Home นะครับผม IoT ต่างๆนะฮะแล้วก็ Apple HomeKit ก็ได้เช่นกันนะฮะนอกจากนั้นแล้วนะฮะใครที่ต้องการโหลดแอปเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่ LG Content Store นั่นเอง มาที่ด้านของ Samsung QLED 55 นิ้ว Q70T นะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ 4.2 ได้นะฮะแล้วก็มี HDMI ด้วยกัน 4 พอร์ต ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็น ARC USB ได้ 2 พอร์ตนะฮะแล้วก็สามารถเล่น Apple AirPlay 2 นะฮะ Screen Mirroring นะฮะได้ นอกจากนั้นแล้วนะฮะยังสามารถเชื่อมต่อกับ IoT ของ Samsung ที่เขาพัฒนามาเนี่ยฮะเขาเรียกว่าระบบ Smart Things นั่นเอง ตอนที่ผมไปอยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหนี่เขามีการแบบว่า demo ให้ดูเลยนะพาเข้าไปในห้องห้องหนึ่งซึ่งทุกอย่างในห้องนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับผมหลอดไฟทีวีนะฮะตู้เย็นทุกอย่างเลยเนี่ยเชื่อมต่อเป็น IoT หมดเลยครับ นอกจากนั้นแล้วนะฮะสามารถเชื่อมต่อ Google Assistant ได้แล้วก็โหลดแอปได้เลยนะฮะจากของทาง Samsung เขาเองนะครับผม ด้าน Sony ครับ 65X 7500H นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ 4.2 ได้นะฮะ HDMI มีอยู่ 4 พอร์ต ARC 1 พอร์ต USB 2 พอร์ต สามารถเล่น Google Cast ได้นะฮะ Cast เข้าไปบนหน้าจอใหญ่ได้นะฮะ Apple AirPlay 2 ก็ได้นะฮะ Screen Mirroring ก็ได้นะครับผม นอกจากนั้นแล้วนะครับผมใครที่ต้องการแหม Hello Google OK Google นะฮะสามารถสั่งการผ่าน Google Assistant ได้นะฮะและคุณก็ยังสามารถใช้บริการของ Google Play Store ได้เช่นกันครับ
และทั้งหมดนี้นะก็คือรีวิวนะครับ Premium LCD นะครับผม 3 เทคโนโลยีนะฮะแล้วก็ยกตัวอย่าง 3 รุ่นด้วยกันนะฮะที่ราคาต่ำกว่า 30,000 บาทนั่นเอง ก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะฮะว่าจะไปใช้ในลักษณะการใช้งานยังไงนะฮะถ้าต้องการใช้งานนะฮะแบบว่ารีโมทง่ายๆนะฮะเป็น cursor นะเลื่อนๆนะแล้วก็ต้องการดูภาพที่เป็นแบบว่าโอ้ nanocell นะภาพคมชัดนะฮะระดับนาโนนะฮะแล้วก็มีการกรองสีกรองแสงที่ไม่บริสุทธิ์ออกไปเนี่ยนะก็โห NanoCell นี่ผมขอแนะนำเลย แต่ถ้าคุณผู้ชมนะฮะชอบเทคโนโลยีของ QLED นะ Quantum Dot นะ Quantum HDR นะโหการทอแสงต่างๆนะการอ่านภาพต่างๆนะมีการแสงที่แบบผ่านอนุภาคควอนตัมออกมาแล้วนะดูภาพแบบสดใสเปล่งปลั่งสวยงามนะโหซัมซุงนี่ฮะตอบโจทย์จริงๆ แล้วที่สำคัญนี่ฮะมันสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วย SmartThings อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ Sony ฮะถ้าคุณนะเป็นคนชอบภาพแบบว่ามีมิติ ชอบภาพที่ใช้ AI ในการประมวลผลนะฮะ 4K X Reality Pro นะครับผมทำงานร่วมกับชิป X1 นะฮะและก็ Triluminos นะที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ทำให้สีเนี่ยมีเฉดมากขึ้น การที่สีมีเฉดมากขึ้นนะมันทำให้สมจริงมากขึ้น และเขาก็ยังผนวกกับการที่เขาวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ จากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะมาทำให้ทั้งสีเนี่ยมีความหลากหลายและความสมจริงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะกับ Premium LCD ในวันนี้นะฮะและตอนต่อไปนะครับผมห้ามพลาดเลยฮะศุกร์หน้าฮะต้องขอใบ้ไว้ก่อนว่าเฮ้ยมี OLED แล้วใช่ไหมอาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์นี้นะฮะเป็น Premium LCD อาทิตย์หน้าครับผมเป็นไมโครครับ แต่จะเป็นไมโครอะไรนะฮะ จะเป็นไมโครโฟนหรือเปล่า ไมโครเวฟหรือเปล่านะครับผม รู้ก่อนซื้อสัปดาห์หน้าห้ามพลาด สวัสดีครับ